ญรัชกาลที่เก้าเหรียญแรกก็จะเป็นเหรียญ อันนี้เราพูดถึงเหรียญเงินอยู่แต่ก็ไม่เป็นไรเอาคุยถึงเหรียญรัชกาลที่เก้าแล้วก็พูดถึงเหรียญรัชกาลที่เก้าเหรียญแรกของพระองค์ท่านเอาให้ดู เหรียญแรกของพระองค์ท่านก็จะเป็นเหรียญเนี่ยค่ะสองสี่เก้าสาม อันนี้ห้าสิบสตางค์เนาะสองสี่เก้าสามพศสองสี่เก้าสามก็จะมีด้วยกันทั้งหมด ห้าชนิดราคา มีห้าสตางค์สิบสตางค์ ยี่สิบห้าสตางค์ และห้าสิบสตางค์ในมือป้านาถืออยู่นี่นะคะห้าสิบสตางค์ เหรียญปีนี้มีเหรียญหนึ่งบาทด้วยนะคะสองสี่เก้าสามมีเหรียญหนึ่งบาท หายากมากมีราคาเล่นกันหลักแสนนะคะ นะคะเหรียญหนึ่งบาทสองสี่เก้าสามลักษณะเขาก็จะเหมือนคล้ายๆเหรียญปีสองพันห้าร้อยอ่ะ เนี่ยค่ะเหรียญปีสองสี่เก้าสาม เหรียญแรกในสมัยรัชกาลที่เก้าอันนี้เราเรามาพูดถึงในสมัยรัชกาลที่เก้าแล้วจึงขออนุญาตยกตัวอย่างที่เป็นเหรียญที่ไม่ใช่เหรียญเงินขึ้นมานะคะเนี่ยค่ะ มีห้าชนิดราคานะคะลองดูนะคะถ้าใครเจอเหรียญหนึ่งบาทนะราคาแพงมากเลยนะราคาเล่นหากันเอ่อหลักแสนน่ะสองสี่เก้าสามนะคะลักษณะเดี๋ยวไปนะให้ดูนะคะว่าแบบไหนประมาณ ประมาณอย่างนี้ประมาณ ลักษณะเขาคล้ายๆกับอันนี้อันนี้คือเหรียญปีสองพันห้าร้อยนะคะด้านหลังจะเป็นตราแผ่นดินแบบนี้ด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมฉายาลักษณ์ของพระองค์ท่านแบบนี้ค่ะ เหรียญ หนึ่งบาทรัชกาลที่ เก้า ตราแผ่นดินพศสองสี่เก้าสามเป็นเหรียญที่มีราคาสูงมากค่ะเป็นเหรียญที่แพงมากนะคะหายากอยู่ค่ะหายากค่ะหายากจริงๆค่ะ มีราคาสูงหายากสมกับราคาที่ ราคาสูงสมกับที่การหายากแหละนะคะแล้วก็เหรียญรัชกาลที่ห้ารัชกาลที่เอ่อรัชกาลที่เก้าส่วนมากเลยนะคะเหรียญเงินจะเป็นเหรียญที่ระลึกค่ะเป็นเหรียญที่ระลึกไม่ใช่เหรียญหมุนเวียนแล้วค่ะ เป็นเหรียญหมุนเวียนนี่จะจะเป็นอ่าเป็นทองเหลืองเป็นดีบุกเป็นนิกเกิล นะคะแล้วถ้าเหรียญเงินนะคะเหรียญเงิน ก็จะเป็นเหรียญที่ระลึกตามวาระต่างๆของพระองค์ท่านนะคะส่วนมากเลยจะเป็นเหรียญเงินอันนี้รัชกาลที่ นะคะตามที่เอ่อเนี่ยค่ะป้านาให้ดูแล้วนะรัชกาลที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่แปดอ่าแล้วมาที่เก้า ที่เก้าเหรียญเงินที่เป็นเหรียญที่ระลึก อันนี้จะเป็นเหรียญรัชดาเหรียญเงินเล็กจิ๋วนะคะหน้าเหรียญก็คือสิบบาท เหรียญชิ้นนี้ราคาสิบบาทรัชดาค่ะเหรียญเงิน อันนี้ก็เนี่ยค่ะผลิต ครองราชย์ครบยี่สิบห้าปีนะคะเป็นเหรียญที่ระลึกครองราชย์ครบยี่สิบห้าปีแล้วก็มาครองราชย์ครบยี่สิบ เอ่อครบห้าห้า ไม่ใช่สิสามรอบสามรอบพระชนพรรษา สามรอบพระชนพรรษาของพระองค์ท่านนะคะ เหรียญยี่สิบบาทที่ระลึกก็ประมาณนี้นะคะก็เป็นเหรียญ เป็นเหรียญเนื้อเงินค่ะเหรียญที่ระลึกของรัชกาลที่เก้าอันนี้ก็จะเป็นวันชุมนุมกล้วยไม้โลกครั้งที่สี่เนี่ยค่ะเป็นเหรียญที่ผลิตจากเนื้อเงินนะคะ เหรียญหมุนเวียนไม่มีแล้วนะคะไม่มีไม่มีผลิตจากเนื้อเงินแล้วในรัชกาลที่เก้าจะมีแต่ เหรียญที่ระลึกเท่านั้น เหรียญหมุนเวียนอันนี้กึ่งกึ่งหมุนเวียนนะคะที่ให้ดูเมื่อกี้เนี่ยค่ะ เพราะเขากลับเห็นไหมคะถ้าเป็นเหรียญที่ระลึกจริงๆอ่ะต้องไม่กลับต้องต้องหัวขึ้นก้อยขึ้น ถ้าถ้าเป็นเหรียญหมุนเวียนหัวขึ้นก้อยลงแต่ถ้าเป็นเหรียญที่ระลึกหัวขึ้นก้อยขึ้นอันนี้เขากลับมานะคะแสดงว่าเขาทำมาเจตนาที่จะมาเป็นกึ่งหมุนเวียนอันนี้ด้วยค่ะอันนี้ก็กลับ นะคะเหรียญสามรอบหัวกลับ ส่วนปกติแล้วเหรียญเหรียญที่ระลึกก็จะประมาณนี้ หัวขึ้นก้อยขึ้น เห็นไหมคะ